ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ เสมาจกบาทรุ่น พ่อให้รวย99นะฮะ นี่กล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะพ่อให้รวย99นะครับ นี่ฮะ เหรียญที่ผมนำมารีวิววันนี้จะมีทั้งหมด4เหรียญ นะครับ4เหรียญก็4เนื้อเลยนะฮะ จะมีเหรียญเงินด้วย1เหรียญนะครับลายธงชาตินะฮะ รุ่นนี้สร้างทั้งหมด 1,000 ลังนะครับ1,000 ลัง1ลังเขาก็การันตีเนื้อเงินให้2เหรียญในลังนะครับ จะเป็นลายธงชาติ1เหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็ น่าจะเป็นลงยาแดงนะครับ โอเค ผมจะพาเพื่อนมาชมเหรียญ แรกเลยเหรียญแรกจะเป็นเนื้อเงินนะครับนี่ เรามาชมเนื้อเงินก่อนเลยนะฮะเหรียญจะเป็นเหรียญทรงเสมานะครับ จะเป็นหลวงพ่อเต็มองค์ นั่งจกบาทอยู่นะครับ ด้านหน้าก็จะมี ไก่นะฮะไก่สองข้างแล้วก็จะมีเสือ ด้านล่างนะครับ นะครับลายธงชาติซุ้มแดงขอบแดงนะฮะ ด้านหลังลายกระดกเหรียญจะเป็นเหรียญเสมา เหรียญสวยนะเหรียญเสมาผมชอบนี่ลงยาลังด้วยนะครับ จะเป็นมุกพัดนะครับ จะมีสิงห์สองตนนะครับอยู่ด้านหลัง นะฮะ เหรียญใหญ่ไหมเหรียญไม่ใหญ่กำลังพอดีพอดีนะครับ อันนี้ผมจะพาเพื่อนแบบมาดูแบบไม่ลงกล้องก่อนแล้วกันเนาะนี่ นะฮะ โอเคเรามาชมรายละเอียดเหรียญกันนะฮะผมจะลงกล้องให้เพื่อนชม นี่ฮะ ปึ๊บนี่นะหลวงพ่อนะฮะ นี่ฮะ เป็นหลวงพ่อ เต็มองค์จกบาทนะครับ นี่ด้านล่างจะเป็นเสือ นะฮะ นี่ฮะเสือนะ ดูขอบลายนะครับลายกระหนกนี่จะเป็นไก่ที่ผมแจ้งไว้ ไก่จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับนี่ฮะ นี่ขอบเหรียญ ซุ้มโบแดงนะฮะ ลงยาลายธงชาติเนื้อเงิน นะครับ นี่นะหลวงพ่อดูจมูกนะฮะจมูกนี่จมูกร้อยนะ นี่ฮะ เหรียญทำออกมาได้ก็ ไม่ขี้เหร่นะก็สวยอยู่นะฮะ สวยอยู่ถ้าสร้างน้อยกว่านี้ก็น่าจะดีนะฮะ เนี่ยครับ นี่จะเป็นพัดด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นยันพุทธซ้อนสองข้างนะฮะสิงสอง ตัวนะครับ นี่โค้ดอะไรโค้ดพ่อพานดาวกระจายนะครับนี่ หรือพ่อพานรัศมีนั่นเองเนี่ยฮะ คนนี้ผมเห็นเยอะนะฮะที่สร้างเหรียญหลวงพ่อพัด นะครับ เลขโค้ด180นี่ฮะนี่ จกบาทพ่อให้รวย99เนี่ยฮะ นี่ลงยาแดงด้านหลังด้วยนะฮะ เหรียญทำออกมาได้สวยไหมก็ไม่ถึงกับสวยมากนะครับแต่ก็อยู่ในระดับที่สวยนะฮะอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะคือความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่สวยมากเพราะอะไรเพราะหน้าหลวงพ่อเนี่ยฮะหน้าหลวงพ่อจะ drop ยังไม่คมเท่าไหร่นะครับ เนี่ยฮะ นี่คือเนื้อเงินยาแดง โอเค ไปเรามาชมเหรียญอัมปาก้ากันนะครับเนื้ออัมปาก้ากันนะฮะ นี่อัมปาก้ายาเขียวนะครับ นี่ฮะชัดๆ ดูด้านหลัง เนี่ย นี่ฮะ หน้าหลวงพ่อ อันนี้เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสร้างอยู่ 2,000 หรือ 3,000 เหรียญเนี่ยฮะ นี่ฮะแต่ลายกระหนกเขาทำสวยนะพวกลายขอบเหรียญเนี่ย เนี่ยฮะ เสือ สวย เสือนี่สวยลายนี่สวย ลายขอบเหรียญเนี่ยฮะ ไก่นะฮะ ครบอะฮะเหรียญนี้มีครบ อะไร มีไก่ มีเสือ แล้วก็มีสิงห์นะครับครบเลย ในเหรียญเดียวเนี่ยฮะ สวยๆ2563นี่พ่อพานครับพ่อพานดาวกระจายครับ เลขโค้ด431นะอันนี้คือเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ เนื้ออัลปาก้านะฮะ นี่ครับ ดูความสวย นะเพื่อนๆดูเอาแล้วกัน เก็บพระสวยก็ มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เก็บพระสวยก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้ว นี่ฮะอันนี้จะเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ ลงยาม่วงนะฮะ นี่ฮะ สวยงาม เนื้อชนวนจะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ ขอบเหรียญกันหน่อยขอบตัด นี่ขอบตัด เนี่ยโค้ดดูสิงนะฮะ สิ่งสวยๆ พระใหม่ดูง่ายครับ ไม่เหมือนพระเก่า นี่ฮะพระสมัยนี้ยุคนี้ยุค 5G ดูง่ายนะครับ ดูง่ายเพราะอะไรเพราะว่า เราเห็นเหรียญแท้แล้วไง ทีนี้เราไปเจอเหรียญเก๊นี่เราก็สบายเราแล้วเราสามารถ จำแนกแจกแจงได้เลยว่าเหรียญเก๊เป็นยังไงเหรียญจริงเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าน่าจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะ เหมือนรุ่นเสือคาบดาบนะครับที่มีเหรียญเก๊มานะฮะ ดูยังไงก็เป็นเก๊ฮะดูง่ายนะครับ นี่ฮะอันนี้เนื้อชนวนนะครับลงยาม่วงนะฮะ ชนวนลงยาม่วงนะครับ พุทธคุณไม่ต้องห่วงครับ มีเท่ากันเหมือนกันหมด วัดกันที่พุทธศิลป์นะครับ พูดกันย้ำบ่อยๆในเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยฮะ ถ้าใครเก็บพุทธศิลป์ดีก็ มีชัยไปกว่าครึ่งนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อทองฟ้าบาทนะครับ นี่เนื้อทองฟ้าบาทนะครับ ลงยาส้ม ไม่ลงยาจีวรนะฮะ นี่จกบาท ปึ๊บปึ๊บ ใกล้เหรียญ สวยๆเหรียญสวยๆนี่ฮะ เลขโค้ด188นี่ฮะ เหรียญทำออกมา ได้สวยนะ ผมว่าวางลายกระนงกระดกนี่ออกมานี่สวย นะฮะ เป็นหลวงพ่อเต็มองค์หลวงพ่อจกบาทนะฮะ ติดที่ว่าถ้าหน้าหลวงพ่อคมกว่านี้อีกสักนิดนึงนี่ผมว่าจะแจ๋วมากเลย จะแจ่มเลยแหละ แต่นี้ก็เข้าใจนะฮะเพราะว่าสร้าง100 ลังก็1 ลังก็100 เหรียญก็แสนเหรียญก็บล็อกก็ปั๊มไปนะฮะตึ้ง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 ไปนะฮะกว่าจะครบแสนเหรียญนี่ บล็อกก็เริ่มทื่อเริ่มอะไรหมดแล้วนะฮะปั๊มเหรียญแรกๆออกมาก็จะสวยหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ แต่ถ้าพระสร้างมาได้น้อยเนี่ย ปั๊มออกมายังไงก็คมก็สวยนะฮะเพราะว่าพระ เขาสร้างน้อยพอสร้างน้อยเสร็จปุ๊บนี่การปั๊มการอะไรบล็อกนี่ก็ไม่ได้ทำงานหนักนะฮะ นี่ฮะ นี่จะเป็นเนื้อเงินนะฮะ ให้ดูกันชัดๆ นี่ลงยาหลังนะฮะ เนื้อเงินนี่ก็ผมก็เก็บมาเยอะเหมือนกันเนื้อเงินนะฮะ ผมก็จะเอามานี่ฮะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เสร็จแล้วปุ๊บเหรียญไหนที่ผมอยากจะเก็บเนื้อไหนผมอยากเก็บผมก็เก็บไว้ ส่วนเนื้อไหนที่ผมแบ่งปันผมก็แบ่งปันให้เพื่อนๆที่ทำงานไปด้วยกับเพื่อนๆใน ไลน์ในอะไรผมด้วยนะครับในกลุ่มผมด้วยอะไรพวกนี้ นะฮะเพราะผมก็ชื่นชอบบารมีหลวงพ่อพัฒน์อยู่นะฮะศรัทธาในบารมีท่านนะครับ เหรียญจะเป็นกล่องจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ จกบาตรพ่อให้รวยนะฮะ โอเค คลิปนี้ผมก็คงจะจบรีวิวเพียงแค่นี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ